สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ เราไปดูกันว่าสำหรับชาวธาตุลมนะคะ เรื่องราวความรักนะคะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ ใน 48 ชั่วโมงต่อจากนี้ข่าวดีสำหรับชาวธาตุลมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นใน topic เป็นในหัวข้ออะไรเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นมันต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ไม่อยากให้แบบเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้มันอาจจะขอใช้แบบหลายสำรับนิดนึง เริ่มต้นกันที่คาวาอี้ทารอตนะคะ เป็นสำรับนี้หลายคนอาจจะแบบคุ้นเคยหรือเห็นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแนวสีพาสเทลพาสใจเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะมีตัว Oracle Card นะคะ ให้เปิดเป็นพลังงานสำหรับเพื่อนๆกันด้วย เป็นคำแนะนำ guideline นะจ๊ะ มาดูกันเลยนะ ขอเริ่มต้นที่พลังงานตัว Oracle Card กันก่อนเลยค่ะ ชาวธาตุลม ราศีกุมภ์ ตุล เมถุนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มีไพ่ Raindrop Gray Tree นะคะ Let them go และ Garden มันว่าพลังงานตรงเนี้ยเหมือนค่อนข้างจะอยากสื่อสารไปถึงตัวตนของคุณในแง่ของการที่ณตอนนี้ค่ะ อยากให้คุณให้โอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งมนมองว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มีเวที่เราต้องให้โอกาสอะไรยังไงก็ให้โอกาสตัวเองได้ทำตามเป้าหมาย ตามสิ่งที่เป็นความฝันก็ได้เนี่ย ขึ้นมา something lovely will go from this นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่คิดว่ามันจะเติบโตจากสิ่งเล็กๆในวันนี้ หรือว่าจากสิ่งที่คุณทำเล็กๆที่ดูแบบ จริงใจในวันนี้เนี่ยแหละ มันว่าบางทีปัญหา หรือว่าเป้าหมายปลายทางอะไรมันก็เป็นบททดสอบเราเนาะ ก็อยากให้คุณเชื่อมั่นกับเป้าหมายของตัวเองแล้วกันบางอย่างที่คุณเห็นว่ามัน ending แล้วมันก็อาจจะยังไม่จบนะคะ แล้วก็ บางอย่างถ้าปล่อยไปได้ปัญหาบางอย่างที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์กับตัวตนกับพลังงานของเราก็ปล่อยไป let them go ไปได้นะคะ ไม่ต้องแบบ ไปเก็บไปคิดทุกจุดทุกประเด็นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานนะคะ ชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุน เนาะ คือ ก็ อยากให้แบบเพื่อนๆแบบ รับไปแค่เฉพาะพลังงานดีๆนะคะ หรือว่าแบบว่าพลังงานภาพรวมเป็นอย่างไรก็ ลองฟังละกัน ถ้าตรงกับตัวคุณก็นำไปลองปรับใช้กันได้นะคะอ่ะมาเริ่มเลยเดี๋ยวทอล์กทารอต Four of Wands นะคะ 9ไม้เท้า 4 เหรียญ Seven of Cups Three of Cups จะยกให้ดูนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีจุดที่คุณได้คิดตระหนักถึงความมั่นคงในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ มีคนที่กำลังมองที่กำลังส่องคุณอยู่หรือคุณอาจจะกำลังมองประเมินดู ทิศทางดูแนวทางในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอยู่ก็ได้ มันมีรูปแบบของโอกาสทางความรักที่กำลังจะ ปรากฏขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของ พลังงานที่มีช้อยมีตัวเลือกฉะนั้นมองว่า มีแนวโน้มว่าชาวธาตุลมอาจจะเป็น ช่วงที่คุณมีช้อยมีตัวเลือกในชีวิตด้วยก็ได้ มันเหมือนมันมีพลังงานบางอย่างที่จะ support หรือว่าที่จะเข้ามาละกันเป็นโอกาสเป็นทางเลือกในชีวิตคุณนะคะ เจ็ดถ้วยนะ ซึ่งมันมองว่าบางคนคุณก็มองหาความสัมพันธ์ที่ ไปในระยะยาว พอสี่ไม้เท้ามันเป็นอะไรที่แบบ อยากไปต่อ อยากอะไรที่มันมีความมั่นคงลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวหรือว่าให้มันมั่นคงมั่นใจมากกว่านี้ แต่ก็คิดว่าคุณก็ประเมินดูอะไรอยู่ตลอดนะคะ หรือว่าจะมีคนมาส่องคุณอยู่ในเวลานี้ด้วยก็ได้นะ สามถ้วยนะคะ จะมีการชักพานำพาใครบางคนมาจากเพื่อนฝูงคนรู้จัก หรือ connection บางอย่างในชีวิตคุณก็อาจจะ อยากพัฒนาเลื่อนขั้นหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีการที่แบบ ได้เจอเพื่อน เจอสังคม เจอ community เยอะขึ้นนะคะ ออกงานต่างๆมากขึ้น ไปมีกิจกรรมอะไรมากขึ้น ออกไปแบบพบปะเพื่อนฝูงมากขึ้นช่วงนี้ เพราะว่ามันมีจุดลิงก์จุดเชื่อมโยงอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าจะเป็นยังไงนะคะ มันขอดูภาพรวมพลังงานว่า ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวธาตุลมจ้า Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย 10 เหรียญนะคะ The Magician Justice King of Swords ความชัดเจนมาแน่นอนมันว่านะคะเร็วๆนี้ น่าจะมีคนที่เขามีเป้าหมาย ในเรื่องของความรักที่ชัดเจนเข้ามาและเข้ามาพร้อมกับความแฟร์เข้ามาพร้อมกับ ความยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่าง The Magician นะมนมองว่าเป็นอะไรที่ตรงตามเป้าหมายที่คุณอยากจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตด้วยนะ เป็นพลังงานการเติมเต็ม feeling เจ็ดเหรียญที่ขึ้นมามีเรื่องของความอบอุ่น มีเรื่องของ feeling ความสบาย เป็นแบบสภาวะทิ้งตัวทิ้งใจได้อะไรแบบนี้มันเหมือนกับ เบาสบาย แล้วก็เข้ามาเติมเข้ามาเต็มให้ feeling เหมือนเป็นบ้านเหมือน ให้ความสบายใจเป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่สบายใจที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลยความชัดเจน เป้าหมาย ความแฟร์การ support ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คือมนคิดว่าอย่างพลังงานอัศวินถือถ้วยเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันจะมี way ของ การ support มี way ของการที่เป็นตัวตนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็เหมือนได้มี moment ใช้คำว่ามีช่วง romantic time ที่เป็น moment ของการอาจจะได้ออกเดทนะคะ ได้ทำความรู้จัก ซึ่งกันและกันก็ได้ มีแบบ way นั้นนะคะที่ขึ้นมา อาจจะแบบมีช่วงเวลาที่ได้แบบศึกษาดูใจ ช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งกันและกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างเป็น romantic time เนาะประมาณนี้นะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ Release นะคะ เก้าถ้วย แนวโน้มเป็นยังไงอีกสี่ดาบ จะได้ healing ได้เยียวยา ได้ปลดล็อก transform กับพลังงานบางอย่าง ปัญหาอุปสรรคบางอย่างเหมือนว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้ปลดล็อก อันนี้เราดูในแง่มุมของข่าวดีเนาะ Seven of Air นะคะ แล้วก็มนว่าคุณ แบบค่อนข้างระมัดระวังตัวเองได้ดีกับโอกาส choice ที่เข้ามา คุณเลือกพลังงานความสุขความฝันเป้าหมาย แล้วก็คุณเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึก freedom เป็นอิสระมากกว่านะคะ เราขอดูนะคะคำแนะนำจากไพ่หน่อย คำแนะนำจากไพ่นะคะ Queen of Swords นะคะ ใช้ experience ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการนำมาตัดสินใจในการนำมาดูสถานการณ์ปัญหาอะไรต่างๆเนาะ Seven of Coins นะคะ 7 เหรียญ 7 ดาบ The Tower Six of Swords นะคะ คำแนะนำนะมันว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร มีเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์คุณอยู่แล้วนะกับตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกแหละ คุณก็คัดเลือกเลือกสรรดีๆ เพราะอาจจะมีทั้งพลังงานที่จริงใจไม่จริงใจเข้ามา แต่ข่าวดีมันคือว่าคุณระมัดระวังตัวเองได้ดีแล้วคุณ move on จากปัญหาต่างๆได้ไวนะคะ คุณจะได้เกิดกระบวนการเรียนรู้การ learning เนาะมันว่าถ้ามีอะไรที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจในช่วงนี้ก็ตัดสินใจได้ด้วยใช้ประสบการณ์ของคุณนั่นแหละ มันก็จะเป็นเวที่โอเคนะคะ มาดูลัคนาราศีที่จะเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ 48 ชั่วโมง ชาวราศีธนู สิงห์ <laughs> มีแต่ธาตุไฟอ่ะ โอเค กรกฎ และตุลนะจ๊ะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ